สวัสดีครับ กับผมนายพัฒนันท์คณาวิมล และคุณบรรชาติอินเชื้อนะครับ เราสองคนมาจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สุโขทัย ในวันนี้ เราจะขอนำเสนอนวัตกรรมเครื่องนับแสตมป์ เครื่องนี้นะครับ มันผลิตมาจากวัสดุอุปกรณ์ที่เสริมมูลค่าจาก เครื่องโรเนียว เครื่องถ่ายเอกสาร และเครื่องปรินเตอร์นะครับ ในวันนี้เราจะมาดูสาธิตการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับ เชิญครับ นี่คือมอเตอร์ไฟฟ้า ที่เป็นตัวควบคุม ความเร็วรอบ ที่มีสายพานนะครับนำมาปั่นแกน ตัวดีดกระดาษนะครับ ทำการ ดีดกระดาษขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวสีเหลืองที่เห็นนะครับ นับกระดาษนะครับ เซ็นเซอร์หมุนหนึ่งรอบนะครับ จะนับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ในครั้งนี้ เมื่อนับรอบเสร็จนะครับ เมื่อเราเห็นไหมครับ เราใส่กระดาษไปจำนวน25แผ่นนะครับ ผลปรากฏว่า มิเตอร์เราก็แสดงตัวเลขออกมาเป็น20จำนวนนับ25เช่นกันครับ ในครั้งนี้ นวัตกรรมที่เราส่งในครั้งนี้นะครับ เรามีคอนเซ็ปต์ที่ว่า ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อสังคม ตามแนวคิดสร้างสรรค์ หลักการอาจารย์ สวัสดีครับ มาดูโครงสร้างของตัวเครื่องของเรานะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้คือชุดควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า โดยมีสวิตช์ปิดเปิด และนี่คือตัวเร่งรอบความเร็วมอเตอร์นะครับ นี่คือชุดฟิวส์นะครับ เมื่อเกิดกระแสไฟ เกินนะครับ ฟิวส์ก็ทำการตัดกระแสไฟออกเพื่อความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเดินเครื่องนะครับเปิดสวิตช์ มอเตอร์ก็ทำการ ขับแกนนับกระดาษนะครับ โดยมีตัวลูกยางนะครับ ดีดกระดาษขึ้นมาจำนวน1แผ่น ผ่านไปที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ กระดาษ1แผ่นเท่ากับ นับ1รอบนะครับ จะแสดงผลมาที่ หน้าจอนับตัวเลขนะครับ เมื่อทำการหยุด ก็จะแสดงผลออกมา แล้วเราก็ทำการรีเซ็ตเครื่องใหม่ แล้วเราทำการนับเล่มต่อไป